ที่หนึ่งก็คือ
อ่ะมา
ได้คะแนนไปไม่ต่างกับโกโจมากคือ 95.8 แต้มนะครับโดยที่
อืมเบียดกันนิดเดียว
ผลโหวตแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ
อืมอืม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับ กลับมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะฮะ ตามปกเลยวันนี้พวกเราจะมาคุยกันเรื่อง จูจูสึไคเซ็นแต่วันนี้เรามาไม่ได้มาตามเนื้อเรื่องเราจะมาคุยเกี่ยวกับ
jujutsu ไคเซน
20 อันดับตัวละครนะครับ
อืม
อืม
ที่เป็น top hot หรือว่าเป็นตัวที่แบบคนชอบมากที่สุดนะ โดยเป็นเว็บที่เราจะเอาข้อมูลมาจากเว็บจากอันดับของประเทศญี่ปุ่นคือเว็บ Ranking
อ่า
อืม
คือเว็บเนี้ยเขาจะเปิดให้เหมือนแบบคนญี่ปุ่นเข้ามาโหวตแล้วมาออกความคิดเห็นกันนะครับ คือตอนนี้มีคนโหวตมาประมาณแบบ หมื่นเกือบหลายหมื่นเลย อยู่ในหลายหมื่นนะ
อืมอืม
แล้วก็มีหลายหมวดหมู่หลายหัวข้อด้วย
ครับแล้ว ใช่
อืม
ใช่ไหมครับหลายเรื่อง
ใช่มีหลายหมวดหมู่จริงๆมีทั้งแบบความแข็งแกร่งหรือความฮอตหรืออะไร แต่วันนี้เราเลือกเป็น popular นะครับ ก็คือแบบว่าเป็นตัวละครที่คนชอบในของเรื่องนี้
อืม
jujutsu kaisen โดยเว็บนี้เราเอามาจากเว็บ ranking อย่างที่บอกแล้วเราจัดอันดับที่เราเช็คกันวันนี้คือวันที่ 6 เดือน 9 นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูเพราะว่ามันจะยังมีการอัปเดตตลอดจะได้ไม่
อืม
เรื่อยๆใช่
ใช่
สับสน ส่วนถ้าใครอยากดูเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ตัวเนี้ยไว้ให้ที่ description นะครับผม มาสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตึงเรื่อง jujutsu kaisen ของช่องเราอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวมา
แค่ดูแล้วกัน
ลองคิดไว้แล้วกันว่าแบบตัวไหนน่าจะติดบ้างแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราลองมาดูกันว่าเอ้ยใช่อย่างที่คิดไหม
อืมอืม
เรามาเริ่มดูกันที่อันดับที่ 20 นะครับ อันดับแรกก็คือ
ครับ
อิโมโตะริกะ
อ่า
อืม ออกมาในภาคซีโร่
แม้ แม้จะออกมาภาคเดียวแต่ก็ติดอันดับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเหมือนตัวแรกคงยังไม่แบบตัวละครมันอาจจะยังไม่เยอะถามว่าแต่ริกะก็เป็นผู้หญิงน่ารัก
อ่า
อืม
น่ารักอืม ชอบไฟน้อง มีไฟมีไฟ
อ๋อ คิดว่าไงอันดับ 20 มอสก็
ก็ถือว่ามาคู่กับยูตะแล้วกัน
ไม่ต่ำแบบต่ำไปไหมสำหรับริกะ
จริงๆก็สูงนะ
ถือว่าสูงเหรอ
ใช่เพราะว่าตัวละครในเรื่องเนี้ยมันมีเยอะ
อืม
ถูกไหมมันมีเยอะมากๆเลยซึ่งอันนี้มันจัดอันดับทั้งหมดมีกี่ตัวนะ
โห90 กว่าตัว
90กว่าตัวแล้วลิกะเนี่ยมาติดอันดับ20ถือว่าฮอตเหมือนกัน
ติด ใช
เออถือ่ว่าฮอตเหมือนกันน่าจะเป็นเรื่องของฉากซึ้งๆในภาคซีโร่
อืม
ถึงทำให้น้องเนี่ยมาอยู่อันดับ20
ใช่
นะ
อืม
เดี๋ยวเราลองมาดูอันดับต่อไปเพราะจริงๆพวกนี้มันจะมีเป็น rate นะเป็นคะแนนเป็นจำนวนเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับแต่วันนี้เราจะเอาคร่าวๆก็คือไล่เป็นอันดับให้ดูไปเลยนะ
อืม อืม ครับ
อันดับที่ 19 น่าจะเดากันไม่ถูกก็คือ จินเปไอจุนเป
จนไป
จุนเป
โอ้โห
เพื่อนสมัยเรียน
เพื่อน เป็นเพื่อนที่ต้อง
เพื่อน
เพื่อนยูจิ
บอกว่า
เพื่อนยูจิ
เกือบจะมาได้มาเป็น อยู่ในโรงเรียน
เขาเรียกว่า
สายเวท
อ่า
เป็นเพื่อนที่โดนมาฮิโตะหลอกมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
อันดับ 19 ตัวนี้สำหรับถ้าถามสำหรับส่วนตัวนะนี่กูถือว่ามาไกลนะ
มาไกลมาไกล
ไม่คิดว่าแบบอย่าง
จะติดอันดับ
จุนเปเนี่ยแบบมัน
เพราะว่าออกมาเหมือนรู้สึกว่าจะออกมาอยู่แค่ไม่กี่ตอนเนาะ
ประมาณตอนหรือ2ตอน
อืม
แล้วก็ถูก ไปแกงล่าง
เขาเรียกว่าถูก วิชาคำสาปที่เปลี่ยนแปลง
วิญญาณคำสาป
อ่า
รูปร่างของมาฮิโตะ
เป็นการจับวิญญาณของมาฮิโตะนะฮะก็
ต้องบอกตัวละครนี้เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเด็กมีปัญหา น่าสงสารน่าสงสารน่าจะได้คะแนนน่าสงสาร
ครอบครัว อ๋อ
ถึงมาไกล
อืม
เออน่าจะได้คะแนนน่าสงสารเออ
คนเห็นใจคนเห็นใจเพราะว่าจริงๆจาก 19,000 ที่เราบอกเนี่ยตัวนี้เขาก็โหวตกัน 2,000 กว่าคนเลย
อื
อืม
ก็แปลว่าอาจจะอย่างที่มอสบอกเป็นคะแนนเห็นใจอาจจะเยอะ
ม อืม ใช่ใช่
มาต่อไปอันดับที่ 18 นะครับก็คือ โชโกะนะครับแหม
โชโกะ
โชโกะ
เพื่อนของ
เพื่อนของ
เกโทกับ
อ่
อ่
โกโจคือ
า
า
โชโกะนี่ต้องบอกว่าแบบมัน ตัวแบบน่ารักอ่ะ
เออตัวน่ารัก
อีเอริโชโกะแถมเพิ่งได้ออกจากตอน
อ่า
jujutsu kaisen ซีซั่น2 ไป
ตอนล่าสุดด้วย
5 part แรกก็โอ้โหน่ารักน่ารักออกมาน่ารักน่ารัก
แต่จริงๆในซีซั่น2ออกมาน้อยนะตัวนี้
น้อย
ออกมาน้อย แต่ว่าความ popular ของเขาเนี่ยนอกจาก เขาเรียกว่าอะไรนอกจากในชีวิตจริงแล้วเนี่ยในเรื่องเองเนี่ยเขาก็ยังเป็นแบบเหมือน เป็นสาวผู้น่ารักอ่ะเวลาที่พวก
อ่า
เขาเรียกว่าพวกนั้นว่าอะไรนะพวกพนักงานที่อยู่ในองค์กรอ่ะ ชุดดำอ่ะ
องค์กรชุดดำ
อุปกรณ์ชุดดำ
โคนัน
ที่คอยขับรถให้พวกนักไสยเวทอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อ
ที่ใส่สูทอ่ะเออพวกนั้นอ่ะผู้ชายจะชอบ
นึกออกแล้วแต่
อ่
ตัวนี้เยอะเอ
อ๋อจะชอบโชโกะ
าจะชอบโชโกะเยอะ
อ
จริงๆโชโกะก็คือมาดเขานิ่งๆพอโตมาแล้วแบบนิ่งๆขรึมๆ
อืมอืมอืม
อืม
มันก็ดูคูลๆดี
แต่ก็น่าจะได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นจากตอนซีซั่น2เนี่ยแหละ
อืม
เนาะน่าจะได้เพิ่มขึ้นตักจอน
ใช่ใช่ พอมาเห็นช็อตน่ารักน่ารักตอนผม
อืมใช่
อืม
สั้นอีกนิดนึงก็ได้เรื่องอยู่
ใช่ เป็นผู้ใช้สายเวทย้อนกลับอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนที่ถือว่าเก่งเอาเรื่อง
ครับ
ใช่
เพราะจริงๆของเขาคือสามารถใช้เพื่อรักษาคนอื่นได้แหละ
อืม จริงๆนี่ผมมีในดวงใจนะ
มีด้วยใจ
หวังว่าจะติด top 10
เดี๋ยวลองดู
อ่า
เออ
กันว่า
เออ
ในดวงใจติดไหมถ้าถึงแล้วใช่เขามาก็บอกว่าเอ้ยรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปไหมหรือช้าเกินไปหรือเปล่าต่อเราไปต่อที่อันดับ17นะครับนั่นก็คือ
ผมแอบลุ้นแอบลุ้นอยู่ น่ะเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวบอก ใช่ใช่เออ ครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาใน part 2ก็คือภาคชิบูย่า arc นั่นก็คือโจโซ
อ่
Big Brother
โจโซ
า
ของอิตารุริยูจิ
อ๋อ
อ่าตัวที่เป็นคำสาป
ตัวนี้เป็นเออ
ใช่ตัวนี้จะเป็นคำสาปถ้าจะคุยตรงนี้มันจะยาวเพราะว่าบทของโจโซจริงๆจะมาเยอะในช่วงของมังงะ
อืม ใช่
อ่า
แต่จะให้เราได้เห็นในชิบูย่า arc ของซีซั่น 2นี่แหละครับ
อ่า
อืม
ซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยเขาเคยออกมาแล้วในช่วงท้ายของซีซั่นหนึ่ง
ที่ไปอยู่นั่งคุยแก๊งแก๊งเกโท
เออ นั่งคุยกันสามคน อืม เกโทแล้วก็มาฮิโตะนะครับ
ตัวนี้ถือว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆรอดูแล้วกันถ้า
อืม
เพราะในศึกชิบูย่าเนี่ยน่าจะค่อนข้างบทน่าจะค่อนข้างเยอะ
พูดเดี๋ยวมันจะ spoil เยอะเกินไป บทจะเด่น
อื
จะเด่นอยู่พอสมควรครับผม
ม
ต้องรอติดตาม ด้วยความอย่างที่ผมบอกก็คือมันเป็นแบบคอนเทนต์ที่แบบมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีคนที่เขาอ่านหนังสือไปแล้วเขาก็เลยมาโหวตกันเพราะฉะนั้นบางตัวเราอาจจะแบบเฮ้ยมาได้ยังไง
ใช่ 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 ใช่
อ่า
แต่พอเราดูเราก็อาจจะเชี่ยมันสมควรแล้วที่จะติดตรงนี้
อืม อืมอืม คืออย่างบ้านเราต้องบอกว่าแค่ชอบใช่ไหมแต่ในญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาไม่ได้ชอบอย่างเดียวคือเขาชอบแล้วเขาเปิดโหวตซึ่งไม่ใช่แค่แบบ jujutsu นะเป็นเรื่องอื่นมันมีเยอะเยอะมากๆอะไรเงี้ยใช่
มันมีแต่หลายเรื่องครับหลายๆเรื่องแต่วันนี้เราแค่แบบหยิบ jujutsu มาคุยก่อนไง
อืม ใช่ครับ
เรื่องอื่นก็จะมีตามๆมานะครับ
ใช่ครับ
ส่วนอันดับ16ก็คือคาโมะโนริโทชิ
อ่า
คาโมะคาโมะ
รุ่นพี่คาโมะออกมาให้เราเห็นก็คือตอนที่
อยู่โรงเรียนเกียวโตปะ
โรงเรียนเกียวโตสู้กันระหว่างศึกระหว่างโรงเรียนที่ใช้เลือดสู้กับฟู
อ่า
อ๋
ชิงุโระ
ใช้ธนู
ออ่า
ใช่ครับ
ใช้ธนู
ใช้ธนูใช่ไหมอืม
ตัวนี้ถือว่าอันดับ16เป็นไง
เหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันเนอะ
อืม ก็นิดหน่อยต้องรอดูอันดับต้นๆว่ามีใครบ้าง
<laughs>
<laughs> แต่ว่าก็ เป็นตัวที่ออกมาน้อยนะแล้วก็ยังไม่มีบทในซีซั่นแรกเยอะเท่าไหร่
อืม
อืม
จะมีมาก็แค่ใช่แค่ตอนที่แบบเป็นศึกระหว่างโรงเรียนแล้วก็ส่วนภาคซีโร่ก็ไม่ได้เยอะ
อืม ใช่ใช่แค่ออกมาปราบปีศาจนิดเดียว
ใช่ งั้นเราไปต่อที่อันดับ 15 นะครับผมนั่นก็คือ
ครับผม
อาโออิโทโด
อ่า
อือหือ
คนนี้แบบ คนน่าจะชอบเยอะนะจริงๆถามว่า
จริง
ด้วยความที่แบบซีซั่น1เด่น
อืม
รู้สึกว่ายังไงที่แบบมาอยู่ในอันดับ15
ก็ถือว่าน่าจะสมเหตุสมผล
สมเหตุสมผล
เพราะว่ามันเป็นผู้ใช้คูณใสเขาเรียกว่าระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง แล้วก็มีพลังความแข็งแกร่งค่อนข้างเยอะ
อืม
นะแล้วก็วิชาคูณใสเขาแบบ อ่า
อ่า
ถ้าภาคไทยก็เละรับโกง
<laughs> ถือว่าโอเคครับตัวนี้
เพราะจริงๆอ่ะ
ด้วยความแข็งแกร่งด้วย
ต้องบอกว่าโทโดถ้าให้พูดตรงคือเขาก็ยังไม่ได้โชว์ความสามารถทั้งหมดจริงๆอาจจะยังมีอี
อืม
มีต้องปล่อย
กรอดูกันในชิบูย่าอาร์กันอีกนั่นเอง
ใช่ใช่
มาถึงอันดับที่14นะครับผมนั่นก็คือ
อืม
อุตะฮิเมะ อิโอริ
ตาฮิเมะอ๋อ
อุตาฮิเมะ
คนที่เป็นคู่กัดของโกโจซาโตรุนั่นเองนะฮะ
ใช่ต้องบอกเป็นรุ่นพี่ด้วยซ้ำ
เป็น
แต่เขา
เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่
ก็อยู่เกียวโตเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อยู่เกียวโตเหมือนกัน
ใช่ใช่ โอ้ยมารัวๆเลยนะโรงเรียนนี้
มารัวๆ
โรงเรียนนี้อืม
ถือว่าก็เข้าตาอยู่
โรงเรียนนี้ติดอันดับรัวๆเลย
แต่อุตาฮิเมะต้องบอกว่าพอตอนซีซั่น2ที่ได้ออกมาตอนแรกก็คือมีบทตั้งแต่ part ตอนแรกเลยของซีซั่น2ก็ถือว่าอาจจะช่วย
ใช่ใช่
raise เรตติ้งได้
อืมอืม
เพราะว่าตอนนั้นยังเด็กๆน่ารักน่ารักอยู่เลย
ตอนนั้นเด็กๆอยู่ ติดตามคุณเมย์
เป็น
อ่า
คุณเมย์
ผู้ติดตามคุณเมย์อยู่ช่วงนั้น
นะครับ
ส่วนอันดับที่13นี่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นขวัญใจของซีซั่น2สำหรับใครหลายๆคนอยู่นั่นก็คือ
ขวัญใจซีซั่นสองเลยวะ
ฟูชิงุโระโทจิ
โทจิ
คุณพ่อของเรา
เป็นตัวที่
ผู้ไร้พรสวรรค์
แต่ก็เป็นหนึ่งในสุดยอดพรสวรรค์อีกเหมือนกัน
โหด แต่โหด ใช่
ใช่
ก็คือคำสาปสวรรค์นั่นเองนะครับของ
เออคำสาปสวรรค์
ตัวนี้นี่
ทำให้ร่างกายเก่งเหนือมนุษย์แบบสุดๆนะครับ
แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่า
อืม
ใช่
ต้นซีซั่น2นี่พูดแทนไปหมดแล้ว
ใช่
ใช่เรียกได้ว่า
ถึงความโหด
เพื่อนๆน่าจะดูกันและรู้ความสามารถของตัวนี้กันหมดละ
อืม อืม
อืม
เรียกได้ว่าช็อตไฮไลท์เนี่ยโทจิ ฟาดเรียบในช่วงซีซั่น2ก่อนที่แบบโกโจจะมาปิดท้ายเนี่ยจริงๆมันเป็นบทของโท
จริง จริง จริง
โทจิ
จิเลยทั้งการวางแผนกลยุทธ์และการต่อสู้เรียกได้ว่าแบบโหเอาทั้งโกโจแล้วแบบ
อืม อืม ใช่
ใครนะ คนหนึ่งเกโท
เกโท
เกโท
เรียกได้ว่าเก็บโกโจกับเกโทได้แบบอยู่หมัดเลยคือ
ใช่
อืม
แบบ
ซึ่ง
ต้องบอกว่าห่างชั้นตอนนั้นห่างชั้นเลย
คือสองคนนี้ต้องถือว่าตอนนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ชายระดับพิเศษแล้วนะ
ท็อป เก่งแล้วเก่งมาก
อืม
เป็นระดับพิเศษแล้วแต่ว่าตัวโทจิเนี่ยไม่ใช่ว่ามีพละกำลังอย่างเดียวคือเขาวางแผนมาดี
แล้ว
ฉลาดด้วย
อืม
ใช่เขาคือต้องเรียกว่า
อืม
เขาเป็น เหมือนกับ ผู้ใช้อาวุธคำสาปที่เก่งที่สุดในยุคนั้นนะเออต้องถือว่าเก่งในยุคนั้นนะอืม
อืมเก่งเก่งใช่ คือเขาครบเครื่องแหละทั้งการวางแผนอย่างมอสบอกพื้นฐานการร่างกายแล้วก็อาวุธคือแบบ
ใช่ อืม อืม
ครบ
ทุกอย่าง perfect
อืมแล้วจริงๆตอนซีซั่น2อะชอบในอนิเมะอยู่อย่างหนึ่งคือ
อืม
เขาทำมีมให้กับตัวละครเนี่ย ใช่ไหมมีประมาณสองสามฉากเป็นแบบหน้า
อ่า
อ่
การ์ตูน
เยอะ
า
ตลกตลก
เยอะเยอะตลก
อ่า
เออคือมัน
ตลกแบบโอ๊ะเอ๊ะ
อ่าอ่า
เออประมาณนั้นอะใช่
อะ จริงๆก็เพื่อจะส่งต่อมาภาคหลักนี่แหละ
อืม
อืมอืม
เดี๋ยวเราต้องคอยติดตาม
ครับ
เขาอีกกันต่อไป
ต่อไป
แล้ว มีโทจิเพราะฉะนั้นอันดับ12ก็ต้องเป็น
อย่าบอกนะอ๋อตก
เกโทซุงุรุ
เฮ้ย
เฮ้ยโห
ถือว่ามีบทเด่นในช่วงเวลาเดียวกันเลย
อืม อืมอืม เกโทนี่ถือว่าน่าจะติด top 10 นะเอาจริง
เออตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะกูก็
เออ
จริงๆนะ
คิดว่าจะติด top 10
คือเป็นคนดูเรื่องนี้มาเยอะแล้ว
อืม
อืม
อาจจะไม่ตึงเท่าสองคนนี้นะแต่พอดูภาค2อ่ะบอกเลยว่ารู้สึกว่าชอบ
อืม อืม
character เกโทมาก
ใช่
ใช่
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
ในใจอ่ะหวังเลยว่าให้เกโทติดแบบ top five อย่างนี้เลยเพราะว่า
อืม จริง
บทเขาดีนะ
บทดี
ปูมาดีมีการวางแผนเป็นคนใจเย็นอ่ะแต่แบบ
อืม
ใช่
พอแผนมันก็มีแบบหลุดไปสุดท้ายคือเป็นตัวร้ายไป
อืม
แต่ผิดเสียดายหน่อยหลุดเร็วไปหน่อยน่าจะแบบ top 10 ขึ้นนะ
เออหลุดเร็วไปหน่อยใช่แต่ตัวที่ผมชอบยังไม่ออกมาเลยเนี่ย
อืม
อ้าว
ไม่รู้ติด top 20 หรือเปล่า
ของแม็กออกมายังเนี่ย
ของกูเกโทเนี่ยแหละ
อ๋อคนเดียวกัน
อืมใช่
ถือว่าโอเคครับแต่ก็เร็วไปนิดนึงเลย
อืม ใช่
โอเคไม่เป็นไร คนนี้คงไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่า เรามีคลิปกันหลายตัวละ
แอบถูกต้อง
อ่า
ไปอันดับที่11นั่นก็คือคาซุมิมิวะ จำได้ไหมน้องหัวฟ้า
อืมสาวผมฟ้า
ไทย
ผู้ใช้
ที่ใช้
เอ้ย
ดาบ
ดาบคาตานะ
อีดาบ
EI
เออดาบเดียว EI
ส่วนตัวนะ มาได้ยังไงสูงเอาเรื่องสูงเอาเรื่อง
จริง ถือว่าสูงนะเว้ยเพราะว่ามันออกมาช่วง
สูงเอาเรื่องอันดับ11
เขาเรียกว่าช่วงซีซั่นแรกนิดเดียว
นิดเดียว
ช่วงศึก
แล้วก็ไม่
สู้กับโรงเรียนใช่ไหมอืม
เออ
ใช่
สู้ไม่ได้เยอะด้วย
แถมออกมาปุ๊บสู้มากิไม่ได้
อืมอืม
สู้มากิไม่ได้ไม่พอโดนวาจาสาบน็อกอีก
น็อกอีกเออแต่ตอนล่าสุดเพิ่งออกมามีบท
<laughs> มี
เออเพิ่งออกมามีบทนิดนึง
อ่า แต่ก็น่าจะเป็น character คนน่าจะชอบกันแนวนี้เยอะอืมแบบสาว
อืม คนญี่ปุ่นอาจจะชอบสาวผมฟ้าอะไรอย่าง
อืม
เป็น
อ่า
งี้ก็เป็นไปได้นะเออ
ได้ก็เป็นได้ ก็เสร็จไปแล้ว10อันดับอัน20ถึง11 ทีนี้เราจะเข้าถึงของจริง
อืม
หมวด top 10
แล้วก็คือ
ของจริง
แล้ว
top 10 นะครับผมมา
เออ
top 10 คนแรกของเราอันดับที่10ก็คือ แพนด้า อ่า
โอ้โห
ตัวเราเริ่มแบบ
เออเออ
ใกล้หน้าใกล้ตาคุณตาละอ่ะ
อืมอืม
อ่า
แพนด้าคิดว่าไงบ้างแพนด้า
แพนด้าก็มันก็แพนด้ามีความเป็นแพนด้าเนอะก็น่ารัก
อืมอืม
อืม
อยู่แล้วน่ารักแล้วในเรื่องก็คือโหดด้วย
อืม
มี character ชัดอยู่ที่เป็นแพนด้า
อืม
มอสว่าไง
คิดว่าสูงไปหน่อย
เฮ้ยเหรอ
เออคิดว่า
จริงเหรอ
จริงๆก็ดูว่าใช้ได้นะเพราะ
สูงไปหน่อย
เออ
ว่าบทโรงเรียนก็โอเค
บทก็ดีแหละแต่แบบ
เลี้ยงดูแลรุ่นน้องก็ใช้ได้แถม
อืมอืมอืม
เออ
ตอนภาคซีโร่ก็ได้โชว์ซัดกับเก
มีบทไง
อืมอืมแต่แบบตัวเด่นๆอื่นๆมันยังไม่ออกมาไง
โทด้วย
อ่
อ่า
เออมันเลย
ก็พอเข้าใจได้พอเข้าใจได้
า
ดูแบบเออน่าจะอยู่ สัก11 ถึง 20กำลังเหมาะ
แต่จริงๆอ่ะวันที่เราดูกันวันนี้แพนด้าเนี่ยได้คะแนนรวมเต็ม100เขาได้ถึง79แต้มเลยนะถือว่าจริงๆไม่น้อยนะอันดับ
เออ อื ม
top 10
ก็ถือว่าไม่น้อยแต่ว่า ดันไปอยู่เหนือเกโทไง
อ๋อ
เอ
<laughs>
อ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองดูอันดับ9อาจจะเริ่มแตกใจแล้ว
อันนี้ทีมรุ่นพี่มาแล้วนะกูเริ่มแอบหวังละ
เออ
พอจะเดาออกแล้วอันดับ9นะครับก็คือ เรียวเมนสุคุนะนั่นเองนะครับ
โอ้โห
มาเก้าเลยเหรอ ตอนแรกนึกว่าเรียวเมนจะติดแบบ
ก็
top five
เออนึกว่าจะติดแบบ
เพราะว่าตัวมัน mass อยู่
ใช่
จริงๆอะถามว่าเรียวเมนเท่นะ
ราชา
อืม
และยิ่งถ้าใครตามแบบตามมังงะเนี่ยที่ไปถึงช็อตที่แบบเริ่มมันแล้วอะ
คำสาป อืม
อืม
เขาจะมีบทพอสมควรแล้วก็ได้โชว์ช็อตเท่ๆเยอะ
อืม อืม
อืม
ก็
อันนี้ แต่อย่างว่าแหละตัวเด่นๆน่าจะยังเหลือเยอะไหมแต่จริงๆอันดับ9อย่างที่บอกว่าพอเราถามเอาที่ชอบ
น้อยไปหน่อยอืมอืมอืม
top 5 top 5 หลายๆคนมันก็
อืม
อืม
เบียดกันหมดมันก็ต้องอยู่ใน top 10นี่แหละ
อืมใช่ใช่ ใช่
เพราะพวกนี้น่าพวกลาไอ้พวกแบบ top 10 นี่น่าจะคะแนนเริ่มน่าจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยต่างแต่จะให้ดูอย่างเรียวเมนก็คือมาถึง81แต้มไปละเนี่ย
อืมก็ถือว่า
อืม
อยู่ในแรงที่ คนดูชอบแหละอืมประมาณนี้อืม
ชอบแน่นอนเพราะว่าคนดูคิดว่าคนดูน่าจะคาดหวังกับการที่จะต้องโชว์ของของสุคุนะอยู่แล้วแน่
ใช่ ใช่
ซึ่งจะได้เห็นเต็มๆแน่นอนตอนชิบูย่า
คิดว่าอนาคตอาจจะไต่อันดับขึ้นมานะเพราะว่า
แน่นอนต้องมาอีกถ้าเกิดอนิเมะถึงฉากที่แบบเขาเริ่มออกมาใช้กำลังสู้เนี่ยคิดว่าน่าจะขึ้นมาได้อีก
อืมอืม อืมอืม
เพราะว่าเท่
จริง
มาต่อไปก็จะใกล้ขึ้นมาเรื่อยอันนี้เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจใครหลายๆคน
อ่า
เลยละกัน
อ่า
อาจจะมาเร็วไปไหมไม่รู้แต่ตัวนี้คนที่8ก็คือโอโคสึยูตะจาก
อ๋
โอ้โห
ภาค jujutsu kaisen Zero นะฮะ
อ นี่ขนาดออกมาแค่ภาคเดียวนะครับ
อืมอืม
โหหล่อ
ก็ขึ้น มาถึงอันดับ
เป็น
ตึงติด top 10
แบบ
อืม
ขวัญใจสาวๆได้เลยนะครับสำหรับโอโคสึยูตะ
อืม ก็มาทั้งคู่
มาทั้งคู่
ติด top 20
ตัวนี้ถือว่าคะแนน สมบัติสูสีปิดเบียดกับสุคุนะเลย 8 เท่าๆกันกันห่างกันนิดเดียว
อืม อืมอืมอืม อืม
แต่ยูตะนี่คือแบบพระเอกจ๋าไงแบบสายพระเอกจ๋าเลย
อ่าใช่
อืม
ด้วยความเก่งด้วยหน้าตา character ด้วยแหละ
ใช่และด้วยความที่มันออกมาในภาคที่เหมือนแบบเป็นภาค
ใช่
ภาคเดี่ยว
movie ภาค Zero เพราะฉะนั้นอ่ะ
ใช่ภาคเดี่ยว
เวลาที่เราจะได้เห็นเขาเติบโตมันน้อย เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นสิ่งจริงๆเลยก็คือความเก่งความอัจฉริยะ
อืม ใช่
skill ที่เขาโชว์ออกมามันดูรวดเร็วในการเจริญเติบโตมันแบบคนมันก็แบบถ้าชอบตัวแบบเวอร์เวอร์หน่อยพลังพลังหน่อยคล้ายๆโกโจก็ต้องเป็นโอโคสึยูตะเท่านั้นเลย
อืม อืม ก็เนี่ยแหละ เป็นเหมือนเบอร์สองเลยแล้วกันเรียกเรียกง่าย
ใช่
ก็เดี๋ยวน่าจะมีบทตอนท้ายๆศึกชิบูย่า
อ่
ๆอ่า
อาจจะได้เห็น
า อาจจะ
อาจจะได้
ใช่
มามี
เห็นก่อน
ใช่
อาจจะมามีนะฮะ
อดใจรอนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
อดใจรอนิดนึงนี่รออยู่เนี่ย
เอ้ยยังรออยู่เหรอ
<laughs> ยังไม่ออกเลยว่ะ
มันยัง
แปลว่าอยู่สูงมากแปลว่าอยู่สูงมาก
มัน
หรือไม่มี
ตัวต่อไปก็เป็นขวัญใจสาวๆอีกหลายๆคนอีกแล้ว
เอาอีกแล้วสาวๆอีก
สาวๆอีกแล้ว
ตัวนี้ก็ถือว่าออกมาเด่นเด่นอยู่นะ
แล้วเหรอ
เอ้ยกูว่ายูเหมือนกันแน่เลยว่ะ
และ หลายคนชอบและเดี๋ยวจะมีบทในชิบูย่าด้วย นั่นก็คือคนที่ 7 นานามิเคนโตะนะครับ
อ่า
โห
รุ่นน้องโฮโกโจผู้ทำงานล่วงเวลาเสมอนั่นเองนะครับ
อืมอืม ที่หัวทอง
แต่ตัวนี้คนชอบเยอะนะ
คนชอบเยอะมากเคนโตะคนชอบเยอะมาก
คนชอบเยอะมาก
ไหนใครจะเอ้ยเอ้าทำ
กูไม่ชอบ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไมอ่ะ
<laughs> มัน ไม่รู้ดิไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะ
อืม
เออไม่ได้ชอบถึงขั้นแบบว่าอันนี้ส่วนตัวนะ ไม่ได้ชอบถึงขั้นแบบต้องมาติด top 10 อ่ะอืมอืมแต่มันเก่งไหมมันเก่งแหละเก่ง
แต่คิดว่าความเป็นไปได้เขาน่าจะติดนะ เพราะว่า อย่างที่บอกคนชอบเยอะ
อืม
บทดี
อืมอืม
อืม
มีทั้งประกบคู่พระเอก
อืมอืม
อ่า
ในซีโร่ก็มีไปช่วยคนอื่นแล้วก็ดูแบบมีลูกล้อลูกหลอก
อ่า
ใช่
ลูกเล่นกับโกโจ
ใช่
อ่า
ถือว่าเป็นตัวที่
สไตล์แบบ
แล้วก็เป็นคน
ได้มีบทเยอะเหมือนกัน
เป็นคนดีด้วยอืม
สไตล์เงียบขรึม สไตล์เงียบขรึมแล้วกัน
สไตล์เงียบขรึม
อืมแล้วช่วงแรกของซีซั่นสองก็มีบทมานิดนึงด้วย
อืม
มางั้นเดี๋ยวเราไปดูคนที่6
หกแล้วเหรอ
6ละ
โหกูว่าไม่มี
ใกล้ละ
top five ละจะ top
แน่เลย
เร็วละเอ้ย
five
คนนี้
<laughs> เออ
เคยได้เป็นแบบ top character ของปีใดปีหนึ่ง
อืม
ลองเดาไหมว่าคือตัวอะไร
ใครวะ
กูว่านะก็ต้องเป็น
เมงูมิอ่ะ
ไม่เมงูมิก็ยูจิอ่ะ
ไม่ใช่ครับ คนที่เคยเป็น top ของ character จะมีเป็นตัวละครหญิง นั่นก็คือ
อ้าวของกูแน่เลย
โนบาระคุงิสกิครับผม
อ่า ยังไม่ถึง
เป็น ตัวละครแก๊งพระเอกนั่นเอง
อืม
อ่
ครับโนบาระ
อืมอืม
า
คุงิสกินะครับ
อืม
อืมอืมอืม
ตัวนี้ ไง
ตัวนี้ถือว่า
top six มาอยู่อันดับ 6
ก็ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดละกันที่หลายๆคนจะชอบอืม
อืมก็เป็นอยู่ในแก๊งพระเอกอยู่ดี อืมอืม
ไหนลองคอมเมนต์ว่าพลังคำสาปอะไรเงี้ยถือว่าแบบ
ก็ สำหรับสาวคนนี้เป็นเขาเรียกว่ามาจากต่างจังหวัดละกัน
อืม
เนาะเป็นผู้ใช้จากต่างจังหวัดแล้วก็เป็นผู้ใช้เกี่ยวกับหุ่นคำสาปเนาะ
อืม
เออแล้วก็ที่ตัวนี้ที่กูชอบเนี่ยชอบตรงช่วงท้าย คือมันเป็นตัวละครหญิงที่เด่นๆนิดนึงอะแต่แบบไม่ได้มีความแบบน่ารักมุ้งมิ้งอะ
อ่า
คือ
จะมา
ใช่
กู
แนว
ใช่
กดเลยอะแนวดุๆหน่อยใช่เออ
ดุดุ จะมาแนวดุดุเข้ม
ช่วงท้ายซีซั่นหนึ่งก็ชอบตอนที่เขาร่วมมือกับ
ยูจิ
ยูจิสู้กัน
ยูจิ
สู้
กับคัน
อ่
กับคำสาป
คำสาปเออ
า
ตอนนั้นก็เท่ตอนนั้น
ตอนนั้นชอบมากเลย
ตอนนั้นเท่อืม
บทเท่ตอนนั้นเท่
อืมอืม
ดีดี
มีการโชว์ของเยอะช่วงนั้น
จริงจริง
มาครับผม
นี่อันดับแล้วเนี่ย
หวังกันไว้เท่าไหร่นะ
ต่อไป top five แล้ว top five แล้ว
top five นะ 5 คนสุดท้ายนะครับ
ห้าแล้วเนี่ย กูต้องเก็บที่ไว้ให้โกโจก่อน
ยังไม่มา
บอกเลยว่า
<laughs> มันจะเหลือแค่สี่
ทุกตัวเนี่ยพูดปุ๊บมาหมด
เออเออเออ
แน่นอนคนที่
อ่ะ
มา
5และบอกเลยว่าเป็น
ผู้หญิงผู้ชายก่อน
ผู้หญิงคนสุดท้ายของ top five
เอ้ย
คือต้องเป็นตัวที่กูชื่นชอบแล้วล่ะ
ก็ต้องมาลุ้นกันคนที่ 5 นั่นก็คือ มากิเซนอิน
เออมันต้องเป็นตัวนี้
เออ
รู้อยู่แล้วชอบมา
มา
เออมันต้อง
กิ
แล้ว
เป็นตัวนี
งั้นอันนี้มอสคอมเมนต์หน่อย
้
อ้าวโซโล่
คือตัวเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าด้วยความสามารถของเขาเนี่ยมันเราเห็นอยู่แล้วและความน่ารักบวกกับสาวแว่นด้วย
อ่ะ
นะ
เออผมเขียวอีกต่างหาก
ชอบทางนี้
โอ้โห
เป็นรุ่นพี่อีก
โอ้ย
เออ
ครบสูตร
มัน ครบสูตรอ่ะ
เหมือนบอกสเปค
เออ อันนี้ไม่ได้พูด
มันครบ
ไม่ได้
ถึงมากิ
สูตร
พูดถึงมากินะ
นะ
ซึ่งตัวมากิเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ไม่สามารถใช้คำสาปได้
เหมือนกับโทจิ
เหมือนโทจิ
เหมือนกับโทจิซึ่งแว่นเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ไว้เท่ๆนะคือใส่เพื่อมองเห็นคำสาปนะครับแล้วก็เขาสามารถใช้อาวุธคำสาประดับพิเศษได้อย่างยูอุนนะแล้วก็หอกยาวอันนี้จำชื่อไม่ได้ว่าอะไรแต่ยูอุนนี่เขาใช้แบบ
อืม อืม
ใช้เก่งเลยอะจนแบบ
ใช้เก่งใช้เก่ง
เมงูมิบอกว่าโอ้โหขอใช้แค่รอบเดียวพอนะอย่าเอามาให้ใช้อีกตอนที่สู้กับไอ้
มันใช้ยากมันใช้ยาก
อืม
ฮานามิอ่ะเออนั่นแหละ
อืม
ฮานามิเขาเก็บเลยเพื่อนจะเก็บเลย
เขาเก็บเลยเพื่อนอีกแล้ว
นี่แอบรับสปอนคนเดียวปะเนี่ยสองรอบนะไอคนเนี้ยไอตัวเนี้ย
รับสปอนคนเดียวสองรอบ ก็ ถือว่าโอเคติด top five นี่ถือว่าเกินคาดนะ
ติด top five
เห็นเลยว่าแบบรอยยิ้มเริ่มออกที่หน้าแล้ว
รอยยิ้มเริ่มออกเออติด top five สบายใจแล้วเอ้ยเดี๋ยวนั่งคุยกันไปเลยอีกสี่อันดับ
สบายใจ แล้วอย่างน้อยติด top five แล้ว อี กสี่ตัว
อีก4ตัวเพื่อนๆคงเดาไม่ยากแล้วล่ะเพราะว่ามันคงเป็นตัวเด่นๆนะครับ
อืมอืม อ่า
เพราะฉะนั้นคนที่4ที่เราจะพูดถึงก็คือพระเอกของเรื่องอิตาโดริ
โกโจ
ยูจิครับผม
กู
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ว่าคิดว่าโกโจเหมือนกัน
ใจเย็นใจเย็น
เออ
แหมตกใจตกใจ
อิตาโดริยูจิ
อืมอืม
อันนี้คือพระเอกของเรื่องไม่ใช่พระเอกของแฟน
อืม
อ่า
อ่าอ่า
ๆครับผมก็คืออิตาโดริยูจินั่นเองนะครับพระเอกหัวชมพูจากเรื่อง
ครับ
jujutsu kaisen นะ
ครับ
เพื่อนๆน่าจะมีคอมเมนต์กันอยู่แล้วว่าพระเอกก็
อืม
ก็พระเอกอ่ะ
พระเอกอะพระเอก
อืมอืม
พระเอก
แต่ก็ถือว่ามาอยู่ในอันดับที่4
ก็ถือว่า
คอมเมนต์ยังไงกับพระเอกคิดว่ากับพระเอกเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องคอมเมนต์ถึงพลังก็ได้
อืมอืม อืม
อืม
คิดว่าเป็นพระเอกแต่อยู่อันดับ4คิดว่าสมเหตุสมผลไหม
ใจผมตอนแรกเอ้ยใจกูคิดว่าตอนแรกอาจจะติด top สาม
อืม
ตอนแรกนึกว่าเหมือนแบบยูจิอะขี้หมูขี้หมาก็ top สามแหละ
อืม
แสดงว่าต้องมีตัวหนึ่งมาเบียด
ใช่
อืม
ต้องมีตัวเหนือความคาดหมายมาเบียด
แต่ ชัวร์ๆคือทุกคนพอจะเดาออกแหละว่ามันมี2ตัวที่จะจอง
ใช่
top 3อยู่แล้ว
ใช่
อ่า
แน่นอนคือมันใช่อ่ะ
เออ
อืม
เออ
นั่นก็คือนะครับอันดับ3ก็คือเมงูมิฟุชิงุโระนะฮะ
เมกุมิอ่า
ไอตัวเบียดนี่นี่เอง <laughs> ตัวเบียด
เรือเบียด
ผู้ใช้วิชาเงานะครับหรืออัญเชิญชิกิงามิที่
อืม ครับ
เก่งเอามากๆแล้วก็จะมีบทสำคัญสำคัญต่อไปในอนาคตเสมอสำหรับเมงูมินี่คิดว่าไงชอบมากไหมตัวนี้
อืม อืม เมงูมิก็เป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งแล้วกัน
อืม
ในแก๊งพระเอกถือว่า เรียกว่าไงอ่ะมันน่าจะแบบ สมเหตุสมผลแล้วล่ะอืม
ยังไงจริงๆเขาคือเหมือนแบบตัวละครคู่บุญพระเอกถ้าเทียบว่าโกโจมีโทเกโทเนี่ย
อืมอืม ใช่ก็ต้องแบบ
พระเอกก็มีเมงูมิเนี่ยแหละที่จะเล่นคู่กันตลอดคอยช่วยเหลือ
เออต้องเมงูมินี่แหละอืม อืม
มีการแสดงโชว์ความที่เหมือนแบบเราเป็นทีมเวิร์กหรือเป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่
อืม
จริงๆก็แล้วบทเด่นหนึ่งก็เหมือนแบบนารุโตะซาสึเกะตัวนี้ก็จะหล่อกันหน่อยอ่ะ
ใช่ อ่า
อ่า
ใช่
มีพรสวรรค์
เข้มเข้มหน่อยเออเออ
อันนี้นะ
อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ซึ่งในเมะก็ยังเปิดเผย
พลังไม่หมด
พลัง นิดเดียว
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อืม
ถือว่าน้อยมากถือว่าน้อยมากก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สุคุนะสนใจ
ใช่และอย่างที่กำลังจะบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ถูกใจตัวร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยบทก็คือเหมือนแบบมาเท่ๆเหมือนซาสึเกะอารมณ์ประมาณนั้นเลย
เออ อืม ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
ก็ไม่แปลกที่จะคว้าที่3ไปนะครับคันตัวนี้คะแนนถึง 88.6 เนี่ย
อืมเฮ้ย มาเหลือสองตัวแล้วใช่ไหม
เหลือ2 ตัว
เหลืออีกสองตัวใช่ไหม
คืออีกตัวหนึ่งอะกูรู้อยู่ละแต่อีกตัวหนึ่งเนี้ยเซอร์ไพรส์นะถ้าบอกมา
จ้ะรอลุ้นไป
รอดู
เออเออเออ
ยังไม่เคยดู2คนนี้ยังไม่ได้ดูมานะฮะอันนี้เราชมทำโพลเรื่องมาแล้วเราเรื่องมาคุยกันวันนี้คนที่2มีตกใจ
เออเออ เออเออ เออ
อ่า
คนที่2ต้องตกใจอีกแบบหนึ่งก็ค
เออเออื
อ โกโจซาโตรุนะครับได้ที่
เฮ้ย
เอ้ย
2
เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวอันดับหนึ่งล่ะ
เออ
แต่โกโจเนี่ย
แปลกมาก
ต้องบอกว่าอย่าง ฟูชิงุโระเนี่ย 88.6 นะโกโจนี่กวาดไปถึง
อืม
95 แต้ม
อือหือ
พร้อมกับอีกหมื่นกว่าคะแนนโหวต
อืมถือว่า
ห่าง
ได้ที่
คนโหวต
ห่าง
2
เยอะมาก
ห่างกันเยอะนะ
เออ
ห่างกันเลยครับ
เริ่มอยากเห็นอันดับหนึ่งแล้ว
ตัวนี้ก็
เออเริ่ม
สุดยอด
เริ่มอยาก
เริ่มอยากเห็นอันดับ
ตัวบั๊ก
เห็นอันดับหนึ่งแล้ว
หนึ่ง
สุดยอดตัวบั๊กของเรื่อง
อ่าใช่ครับ
คงไม่แปลกที่จะแบบมาอยู่ในอันดับ top 3 top 2 top 1 จริงๆ
ไม่แปลกอยู่แล้วอืม
ใช่
เป็นที่1ก็ยังแบบ
จริงๆกูอะคิดว่ามันเป็นที่หนึ่ง
ไม่แปลก
ที่หนึ่ง
ของผลโหวตในครั้งนี้นะเออ
ตอนทำโพลยังดูเลยยังตกใจเหมือนกัน
เหรอเออนี่รอลุ้นแล้วที่หนึ่งเป็นใคร
แต่ก็ไม่แปลกนะโกโจก็ครบเครื่องทุกอย่างนะ
เออขอเดาได้ไหม
เป็นอาจารย์หล่อ
เวลาเอาจริง
พลังโกง
เออเออ
ก็นิ่ง
อ่
เออ
เวลาเฉยๆก็เล่น
า
เออเออ
อ่า
คือบทดี
ครบสูต
เออ
ครบ
รบทดี
เออ
สูตรเป็น
บทดี
เออ
ตัวที่แบบดีไปหมด
เออ
พลังก็เวอร์และแถมเพิ่งได้โชว์ในซีซั่น2
อืม
อืม
ช่วงต้นอันนี้ได้เห็นเลยว่า
อืม
ตอนที่ออกมาเก็บโทจิเนี่ยโหดขนาดไหน
ใช่
ก็ไม่แปลกที่จะคว้าที่2ไปและยิ่งหน้าตาผมขาวตาฟ้าอย่างเงี้ยถูกใจสาวๆอีก
ใช่ อืม ตาหวานอะว่าง่ายๆอืม
มาครบเรียกว่ามาครบนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปตกใจกับที่1แต่ถามว่าจริงๆก็ตัวที่1เนี่ยเราพอเห็นมาก็พอเข้าใจนะเพราะเป็นตัวที่ใครๆ
เออ ตัวที่หนึ่งใครวะ
หลายคนชอบอยู่แล้วลองนึกดีๆว่ามันมีตัวไหน
คือประเด็นยูตะแม่งก็ออกไปแล้วไง
ใช่แต่ลองคิดดีๆมันมีตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งที่หายไป
เออ
โจโกะ
ไม่ใช่
โจโกะ
โจโกะมาไอตัวภูเขาไฟ
ฮานามิเหรอวะ
ไม่ใช่
สปอนเข้าทักที
ไอ้นี่จะเอาสักทีละ
เออเออ
ที่หนึ่งก็คือ
อ่ะมามา
อินุมากิโทเกะนั่นเองนะครับ
อ่
โอ้โ
โอ้โห
า
ห
ได้คะแนนไปไม่ต่างกับโกโจมากคือ 95.8 แต้มนะครับโดยที่
อืมหืม เบียดกันนิดเดียว
ผลโหวตแทบไม่ต่างกันเลยนะครับคะแนนใกล้ๆอยู่หลักหมื่นกว่าเหมือนกันนะครับ
อืมอืม อืม
ต้องบอกว่าเป็นตัวที่
สาเกะสาเกะ
พูดน้อยเท่ดูดีมีบทก็คือ
เออ เออ
คิดว่าอาจจะถูกใจทั้งแฟนๆ ผู้หญิงและผู้ชาย
ใช่เพราะพลังโหดด้วย
อืม
พลังโหด
อืม
โหดอืม
ตัวเท่ character ดีเป็นคนจิตใจดีอีก
อืม
เป็นห่วงพระเอกของ
เออเออเออ
ค่ายซีโร่อย่างยูตะ
เออเออเออกูว่าตัวนี้นี่ผู้หญิงโหวตให้เยอะ
โอ้โห คือ ใช่ <laughs> ไม่แน่ผู้ชายก็อาจจะชอบนะ
เออผู้ชายก็อาจจะชอบ
เหรอ
ลอง
ก็ได้
อ๋อ
คิดดีนะเป็นถึงที่หนึ่งนะ
อืมอืม
จริงๆคำสาปของเขาก็คือเป็นคำสาประดับประจำตระกูลที่ต้องสืบทอดสายตรงเหมือนกันก็คือ
อ่า
อืม
วาจาสาป
วาจาสาว
อืม
ถ้าพลังวันใดวันหนึ่งที่พลังเขามากพอๆกับยูตะหรือเกะโทเนี่ย เขาสามารถเดินไปแล้วบอกว่าชิเน่ตาย
อืม อืมอืม
ก็คือแค่พูดก็คือสั่งตายได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
พลังมันอยู่ในระดับที่ OP มากๆ ถ้าผู้ใช้แบบพลังเวทถึงความสามารถถึงแล้วเนี่ย
อืม
อืม
คือมันเอาเรื่องมากๆ
อืม
เราจะเห็นจากการที่แบบโทเกะใช้เนี่ยโหแบบมันใช้พลังเยอะ
จริง แต่คืองงอย่างเดียวใช้เยอะมากนะขอให้มีอย่างเดียวคือรอดเลยยาแก้เจ็บคอ
อย่าแก้
เอ้ย ก็คือพลังเวทมันรวมอยู่ที่คอไง
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
<laughs> เขาก็บอกอยู่ว่าวาจาสาปแหม
เออ อืมวาจาสาว
เออ
ซึ่งในภาคซีโร่กับซีซั่นหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยทรงผมคนละทรงกัน
ใช่
ใช่
อืม
ใช่
เพราะอะไร
ภาคแรกยังเหมือนแบบ
เพราะอะไรเพราะอะไร
วัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะ
เพราะอะไร
ไอ้
เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ
<laughs> รู้รู้รู้คือเหมือนในมังงะอาจารย์เวลาตอนวาดอ่ะเขาวาดผมตั้งๆเหมือนกัน
เออเออ เออเออ
แล้วถ้าสมมุติว่าในมังงะมันจะไม่มีสีไง
อืม
เออผมมันจะไปเหมือนกับยูจิ
พระเอกของเรา
เหมือนพระเอก
เออ
ก็เลยเปลี่ยน
แล้วถ้าสมมติว่าไปอยู่เฟรมเดียวกันอ่ะตอนภาคธรรมดาถ้ามันไว้ผมทรงเดียวกันอ่ะเขา
เออ อืม
อ๋อแยกไม่ออก
จะแยกกันยาก
อืมจริงๆ
เข้าใจแล้ว
ประมาณนั้น
มันก็เป็นคนบอกกูแหละ
<laughs> ไปโชว์แอคซะละ เอาเป็นไงบ้างใน
โอ้โห
20 top วันนี้ที่เราเลือกมานะครับ จากเว็บ ranking ของประเทศญี่ปุ่น
อืม
คิดว่าชอบตัวละครไหน แล้วก็คิดว่าสมเหตุสมผลในการที่แบบจะอยู่ในแบบขนาดนี้ไหม เราเห็นด้วยไหม
ก็เห็นด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าเกโทเนี่ยกูคิดว่าน่าจะอยู่ top 10 มากกว่าที่จะไปอยู่ top
อืม
12 อยู่ข้างล่าง top 20
หลังอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
แต่ก็อย่างว่ามันเป็นคะแนน popular
เป็นคะแนน
อืม
vote
popular
อืม
popular vote แล้วเป็นของญี่ปุ่นด้วย
ใช่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยบางทีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเจอของเราของเขาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
ความชอบอย่างเงี้ยมันอาจจะแตกต่างกันอะไรเงี้ย
อ่ะ แม็กพูดก็มีเหตุผลว่าคนญี่ปุ่นเขาก็มีความชอบของเขา
อืม ใช่ใช่
บวกกับ2คือตัวละครของเขาอาจจะเนื้อเรื่องอาจจะไปเร็วกว่าเรา
อืม
ถูก
มันก็เลยมีหลายปัจจัยคือวันที่เราดูกับวันที่เขาดูเนี่ยมันไม่ได้
อืม
อนิเมะมันดูตอนเดียวกันแต่มังงะมันคนละโยชน์เลย
อืม ใช่
มันก็เลยแบบมีผลกระทบตรงนี้ไม่มีแต่เราก็เอามาคุยมาดูกันสนุกสนุกเพราะว่ามันเป็นแค่ความชอบแล้วลองดูว่ามันตรงกับเรา
ใช่ใช่ อืม อืม
อืม
ไหมและตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่า
อืม ใช่ครับซึ่งเว็บนี้ก็ไม่ได้เป็นเว็บที่แบบ โหวตกันเล่นๆใช่ไหมมันเป็นเว็บหลักที่เขาเล่นกันจริงๆจริงๆจังๆเลยแหละอืม
ใช่ไว้ใช้โหลดกันเลยโหวตกันเลยแล้วก็คือคนเยอะมีหลายหมวดหมู่มาก
ครับ
วันนี้ก็คงประมาณนี้แหละแต่ถ้าเพื่อนๆชอบการจัดอันดับแบบนี้อยากให้เรามาพูดคุยกับเรื่องอันดับแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไร
ครับผม อืม คอมเมนต์เข้ามาเลย
เรื่องอื่น
ใหม่ๆก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเราจะกลับมาจัดให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะ
ครับ อืม ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้เนาะตรงใต้คอมเมนต์
อ่า
YouTube
เผื่อเข้าไปดูเพิ่มเติมกันถึงเราอันดับ
นะเป็น description เผื่อใครอยากจะรู้ว่าหลังจากที่
90 กว่า
อันดับ 21 ไปจนถึงอันดับ 90 กว่าเนี่ยมีใครบ้างและได้ผลโหวตเท่าไหร่ได้
มีใครบ้างก็ไปลองไปดูกัน
ranking เท่าไหร่เนาะก็ลองไปดูกันได้นะครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปยังไงวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด
ครับผม
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กด้วยวันนี้พวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครั
ั
บ
บ